สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคน พอๆกันนี้แหละพี่น้องกับสองสาวบัวไลไก่ถิ่นพี่น้อง
ไปไม่อย่าง
พอๆกันยามแรงๆพี่น้องเอ้ย
ย่างไปดู
ใส่เบ็ดพี่น้องเอ้ยพวมากับพอเธอเจอกับ ครอบครัวเฮาคือเก่า ใส่เบ็ดพี่น้องพว
ที่ว่าคอย เฮ็ด
มาเบิ่งมาชมน้องกันพี่น้องเอ้ย
หึ
ใส่ในนาเจ้าของพี่น้องเอ้ย ตัวนี้ใส่ในนาเจ้าของเลาะนา ไก่เฮือน <laughs> ไก่เฮือนพี่น้อง
ไม่ทัน
ไก่เฮือนแน่ เอียงอ่ะ ขาวๆนะกระสอบบ่คือเป็ด แค่นี้ก็ใส่ได้วะ
อืมเพราะว่ามันคือนั้นเราใส่สูงต่ำกัน
หึ
ใส่สูงคือ
อยากใส่สูงบ่ ใส่สูงนั้นบ่อยากถึงบ่
ไม่ไปใช่อยู่กับ
ใส่กับบไดร้ายดอกพี่น้อง ประมาณนี้แหละ
กับ
กลับใส่
เนาะประมาณ
เลาะหา ช่วงนี้ฝนบ่ตกน้ำน้ำบ่ค่อยมี หาแบบน้ำขอน ถ้าน้ำร้ายร้ายก็ใส่บ่ได้คือเก่าพี่น้อง น้ำร้ายก็บ่มีกบ
ดีด้วย
น้ำผู้ดีขอน
ของ จากไปลงเด้อ
อย่าง อย่างฮะเดี๋ยวมาเบิ่งหมูแรงนะพี่น้องสิได้มายาม มาลุ้นมาชมนำกันพี่น้องเอ้ย มาหลุดมาชมน้องกัน ว่าสีใดจักโตเนาะพี่น้อง กดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อพี่น้อง มาเบิ่งหมูแรงพี่น้องเอ้ย พี่น้องได้เวลา ยามเบ็ดแล้วพี่น้องเอ้ย
ได้ห้าถอดนะฮะ
ครอบครัวเฮา มาหลุดมาชมนำกันพี่น้อง มาเบิ่งนำกัน ได้บ่ นั่นแหละ
โมเมนต์เลยเฮ้ย ถาวรเอาบท
ได้บ่
บอนใส่มือนะ
หมดยังดินเด้อตรงนี้เด้อ นี่ไง บอกเขาไปกันยังลูก
มาเบิ่งนะ
พอเขาเจอยาม ยางยางพี่น้องยาง ตามกันไป
มาเรื่อยๆ นี่ครบ
บ่มีกบบ่ กบบ่มีพี่น้อง
ลุบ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 
อืม กบบ่มีพุ่นน่ะไก่ ไก่ไก่กบบ่มี
ลุมรู้เทิง
บ่ถือคือเก่าพี่น้อง
ยังไม่ไหน ว่าง
บ่ได้กบจักโตบ่จัก
ลุบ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 
บ่มานซ้ำมื้อนี้นะ บ่มานซ้ำพี่น้องเอ้ย
ใส่บุงที่ครับ อยู่นี่นะ อยู่นี่ต้องใส่บุง
บ่มานบ่มาน
ลุบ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  ลุบเลยลุบเลย
โอ้บ่ได้กินกบดอกพี่น้องเอ้ย กบเบิดเลย
Forward forward forward.
บ่ได้ซ้ำบ่บ่ได้ <laughs>
ได้ไปก่อนไป
บ่มีกบพี่น้องเอ้ยนั่น
ไปไปเนี่ย
มันเบ็ดนะ โอ้พี่น้อง ที่จะเดือนยังมีคือเก่า
ดึงไปก่อน
บ่ได้กินกบดอกมื้อนี้
เออ
ใส่จักหลังค่ะ
เข้าหากัน
ใส่แต่หลายหลังพุ่นยังยัง
จากลง เอาของเธอ
เรียบร้อย
เอานี่ จะลงมือ
เดี๋ยวนี้เด้อ
บอก
ตายตายตายพี่น้อง มาได้กบเลย
นี่เด้อครับ
บออันนี้ก็บอใส่ทั้ง
ใช่ว่าแม่น
บอใส่ทั้ง
เด้
คือ
เด้ ไปแล้ว
บอ
ขนาดนี้นี่เบ็ดนี่ แม่จะว่าบ่ได้ใส่หน่ะกบไปเลย
อืม
นี่เอาเดือนใส่ได้ไหม
ข้านเราจะไม่ใส่ข้านเรา
บ่ถือพี่น้อง มือนี้เป็นว่า คือเป็นเป็นมือที่สวยที่สุดเลย อ่ะ
ใจเหรอ บ่ได้ใส่มาครับเอ้ย
สวยคักเลยพี่น้อง บ่มานเลยมือนี้
กับ
ไปทางไหน
อืม
กลับบ่
ออกมันมันจะ
ใส่เบ็ดตั้งหลายพี่น้อง
เด็ดเด็ด
บ่ได้กบจักโตเลย
ไปเก็บตก
ใส่เฮือนมั้ง
อืมบ่มีตก เพราะว่าเอาเบิด
ใส่เบ็ดตั้งหลายบ่มีกบ บ่มีกบเลยพี่น้อง สามสี่สิบลังก็บ่มีกบ เพราะว่าใส่ไก่เฮือนเจ้าของเนาะ คิดว่ามันสิได้ ก็เลยบ่ได้ <laughs> นั่นน่ะ
แล้วของมัน ครับครับงามมัน
หลับ บ่มานคักบ่มานแน่
ไปใส่ว่ามัน
จบแล้วบ่
ใส่มา
เบิดแล้วบ่ หึ
ใส่มาแต่ลองดู
บ่ได้เลยพี่น้อง
ภารกิจ น้ำสุดท้าย
แล้วสุดท้ายคือ
นั่น
รูดไฟ
มีหยัง
กดถือเลยรูดมันดิ่งแหง
นั่น สุดท้ายท้ายสุดมีหยังกินข้าวฮะ
กินว่ากินตอนใด
เบิ่งฮะ
อะไร
นี่
ไหน
ยามมาบักเฮิงเติบ
ไหน
หลังสุดท้ายได้ตัวเดียว
ได้ตัวเดียว <laughs> หลังสุดท้ายได้ตัวเดียวป๊า
โอ้ย
ด
บัดหยุด
ได้กบตัวเดียวอ๋อ ได้กบตัวเดียว
ใคร
ได้กบตัวเดียวนะ
โอ้ย
มานานแค่นานยังก็สิคือตัวเดียว
อืม
ทีเด้
ไม่ใส่
เกือบ คิดว่าสิบ่ได้ยังได้อยู่ จบ
ได้ตัวเดียว
จบสิ้นพี่น้อง
อืมเห็นเด็ก
เมื่อเฮาเมื่อเฮือน
มา
จบบริบูรณ์พี่น้อง อาดเขา
มาเด้อมาแล้วเด้อ
งัว งัวกินข้าวเบิด
งัวกินตอนใด จะไปปล่อย
จบบริบูรณ์โอเคพี่น้อง
งัวตัวคุก
ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้อง คลิปหน้าพอกันใหม่ สบายดีไป ฮะ
ชูมือ
ฮะ อ้าว ไปแล้วพี่น้อง